เฮ้ยแก เจ้านายไปตั้งนานละ
ทำไมเจ้านายเขามองฉันแล้วก็เห็นฉันในสายตาบ้างอ่ะ
ข้อที่หนึ่ง แกจะต้องทำตัวให้โดดเด่น ออร่าไหมล่ะแก เฮ้ยแก
ทำขนาดเนี้ยเขายังไม่ชอบฉันเลย
ฉันมีแผนสำรอง เริ่มปฏิบัติการเชิงลุก
เจ้านายต้องเป็นของฉันแน่
ไม่ไหวแล้วแก
เฮ้ย เจ้านายมา เจ้านายจงเป็นของเจ้านายจงเป็นของ
เฮ้ย กินนี่ซะ เจ้านายจะได้เห็นแกในสายตาสักที
ขอบคุณนะ
มาสูงไม่พร้อมกับนายเลยครับ